สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อุ๋มนะคะกำลังอยู่ที่ ฮิลล์ไซด์ สี่ คอนโดนะคะ ซึ่งห้องที่อุ๋มอยู่เนี่ยมีขนาด สี่สิบห้าจุดศูนย์สาม ตารางเมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นห้องแบบสตูดิโอนะคะ ซึ่งมีความรู้สึกว่าปลอดโปร่งโล่งสบายอยู่นะคะ โดยห้องนี้เนี่ยจุดเด่นของเราเลยก็คือว่ามีระเบียงที่ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ สามารถตั้งโต๊ะ รับประทานอาหารยามเช้าหรือว่าเอาไว้อ่านหนังสือได้เลยนะคะ แล้วก็วิวเนี่ยเวลามองออกไปนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ต้นไม้เป็นสวนสีเขียวแบบสบายตามากเลยค่ะ ก็คือเหมือนแบบเป็นคอนโดที่อยู่ในกลางเมืองเนาะ แต่ว่าก็ยังเห็นในส่วนของต้นไม้สีเขียวๆล้อมรอบอยู่นะคะ แล้วทำเลที่ตั้งเนี่ยก็คือดีมากนะคะ คอนโดเนี้ยตอนนี้อุ่มอยู่ชั้น สิบเอ็ด เนาะ มองลงไปเนี่ยบริเวณรอบๆนะคะ ก็จะมีทั้งห้างสรรพสินค้านะคะ คาเฟ่ร้านอาหารต่างๆเนี่ย ก็คือสำหรับใครที่ไม่มีรถนะคะ ไม่มีรถยนต์ ไม่มีมอเตอร์ไซค์ ไม่มีจักรยานนะคะ ก็สามารถเดินไปได้เลย เพราะว่ามีทั้งห้างของเอ่อในส่วนของห้างกาดสวนแก้วเนาะ แล้วก็ห้างเมย่านะคะ แล้วก็มีร้านกาแฟชื่อดังต่างๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตอนเย็นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นคนขยันเดินนะคะ สามารถเดินจากตรงนี้ไปนู่นเลยค่ะ อ่างแก้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ก็จะเห็นวิวภูเขาแล้วก็มีผู้คนนะคะ มาเดินพาสัตว์เลี้ยงมาเดินเล่นมากมายเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูห้องกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากส่วนแรกนะคะ ที่อุ่มนั่งอยู่เมื่อกี้เนาะ ก็จะเป็นในส่วนของเก้าอี้นะคะ ที่เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็จะมีทั้งตรงนี้บริเวณขวามือของอุ่ม แล้วก็ซ้ายมือนะคะ เป็นสองตัวคู่กันเนาะ แล้วก็ด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปภาพติดผนังนะคะ แล้วก็ของตกแต่งเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้นะคะ สามารถเก็บของเก็บพวกหนังสือหรือว่าของใช้ได้เลยนะคะ ถัดมาอีกนิดนึงตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของเตียงนอนนะคะ แล้วก็ผ้าปูเนี่ยกับบริเวณของหัวเตียงเนี่ยก็จะมีสีที่แมทช์กันเนาะ ก็คือเข้ากันเป็นเซตเดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ไม่ชัดสีชมพูเนี่ยไม่ได้เป็นสีโปรดของคุณผู้ชมเนาะ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีที่ต้องการได้นะคะ ก็คือเปลี่ยนเป็นเซตผ้าปูที่นอน แล้วก็เปลี่ยนบนหัวเตียงเนี่ย เมื่อกี้อุ่มจับดูเนี่ยบริเวณนี้จะเป็นเหมือนแบบว่า บุหัวเตียงนะคะ แบบนิ่มๆเนาะ แล้วก็มีผ้าคลุมเอาไว้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบโทนสีครีมสีฟ้านะคะ ก็เปลี่ยนตรงนี้ได้แบบง่ายดายเลยนะคะ สิ่งที่อุ่มชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับห้องนี้ก็คือว่าบริเวณตรงนี้เป็นกระจกเนาะ แล้วก็ตรงหัวเตียงตรงนี้ก็เป็นกระจกเหมือนกัน มันจะทำให้ห้องรู้สึกแบบว่าโปร่งนะคะ แล้วกระจกตรงนี้เนี่ยเป็นสีค่อนข้างเป็นสีมืดเออสีชาเนาะเพื่อที่ว่าจะกั้นระหว่างเตียงนอนนะคะ กับโซนห้องครัวตรงนี้ค่ะ โดยห้องครัวเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของตัวตัว ยู เนาะก็คือฝั่งนี้จะมีซิงค์นะคะ แล้วก็มีตู้เก็บของข้างล่างด้วยนะคะ แล้วก็มีลิ้นชักอีกหลายช่องเลยค่ะ ด้านบนนะคะก็มีช่องเก็บของเหมือนกันนะคะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะมีไมโครเวฟนะคะ แล้วก็มีเตาไฟฟ้าเนาะ แล้วก็เช่นเช่นเคยค่ะ ข้างล่างก็มี ช่องใส่ของเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตู้เย็นเนาะที่เจ้าของเนี่ยได้ได้ทำช่องแบบ built-in แล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ แล้วก็เดินมาอีกนี้ตรงทางนี้อีกนิดนึงนะคะก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหารค่ะแบบสองที่นั่งนะคะน่ารักมากเลยก็คือว่าถ้าทำอาหารเสร็จเรียบร้อยในครัวแล้วก็ยกมาตรงนี้ได้เลยนะคะ เอาละค่ะถัดไปนะคะ มาดูห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ นี่ ห้องน้ำนะคะก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะแล้วก็กระเบื้องนะคะสุขภัณฑ์ต่างๆก็เป็นสีขาวเนาะแล้วก็ใต้ซิงค์ค่ะมีที่เก็บของอีกเช่นเคยนะคะ และถ้าเดินออกมาจากห้องน้ำนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะสามารถเปิดได้เลยนี่ นะคะแล้วก็มีลิ้นชักข้างในด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสามารถเปิดได้ค่ะเป็นชั้นเก็บของเอาไว้เก็บผ้าขนหนูกางเกงหรือว่าผ้านวมต่างๆนะคะทำช่องไว้เยอะแยะมากเลยค่ะจะได้ไม่มีของเอ่อตั้งไว้รกเอ่อเกะกะสายตานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับห้องสตูดิโอที่ฮิลไซด์นี้นะคะผมคิดว่าสำหรับ สี่สิบห้า ตารางเมตรเนี่ยก็มีพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะมาดูห้องนี้นะคะสามารถติดต่อนะคะหาโทรหาอุ๋มนะคะได้ที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะหรือว่า add ไลน์ก็ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะก่อนจากกันอยากฝากให้กดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ติชมนะคะสำหรับวิดีโอนะคะน้องๆจะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ